เป็นคอหมูย่างที่อร่อยเนื้อสุกกำลังดีและทำได้ง่ายมาก เพื่อนๆสามารถทำทานเองที่บ้านกันได้ง่ายๆ เดี๋ยวเราจะเอารากผักชีเนี่ยโขลกกับกระเทียม เพื่อที่จะทำสามเกลอเอาไปหมักกับเนื้อคอหมูย่างก่อนนะเพื่อนๆ ในส่วนพริกไทยเนี่ยเราใช้เป็นพริกไทยป่นเราจะหมักคู่กับซอสฝาเขียวและซอสหอยนางรมและน้ำตาลมะพร้าวนะเพื่อนๆ ส่วนระยะเวลาในการหมักเนี่ยขั้นต่ำประมาณ 2 ชั่วโมง หรือถ้าใครไม่รีบทำทานเนี่ยสามารถใส่กล่องหมักข้ามวันในตู้เย็นได้นะ เครื่องปรุงที่ใช้หมักเนี่ยจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อ เวลานำไปย่างเนี่ยเนื้อจะมีความนุ่มอร่อยและรสชาติดีมากยิ่งขึ้น และที่บอกว่าง่ายเนี่ยเพราะเราสามารถย่างด้วยเตาไมโครเวฟได้นะเพื่อนๆ เครื่องเนี่ยเป็นเตาไมโครเวฟของ TOSHIBA รุ่นเนี้ยเขามีระบบย่างในตัวใช้งานง่ายมากเพื่อนๆ ใช้เวลาย่างด้านละ 15 นาที 2 ครั้งสำหรับเครื่องรุ่นเนี่ยด้านในมีความจุอยู่ที่ 26 ลิตรทำความร้อนด้วยระบบ Origin Inverter ไร้จานหมุน พอเราเอามาทำเมนูย่างเนี่ยเนื้อของเราก็มีความสุกทั่วเท่ากันทั้งชิ้น ผิวคอหมูย่างสวยน่ากินมาก แถมเนื้อด้านในเนี่ยก็มีความชุ่มฉ่ำสุกกำลังพอดีไม่แห้งจนเกินไป เนื้อคอหมูย่างแบบนี้กินกับน้ำจิ้มแจ่วหรือส้มตำน่าอร่อยสุดๆ เป็นอีกหนึ่งเมนูยอดนิยมที่สามารถทำทานกันเองที่บ้านได้ และสามารถทำกับไมโครเวฟได้ ลองทำกันดูนะ